Double stack aggression in this frame. Fourteen rounds screaming my name. They whine about what used to be. I chose ultra, chose to be free. Pain is gain.
ถึงแม้ว่าปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง จะเป็นที่รักของนักนิยมปืนทั่วโลก แต่ก็มีจุดอ่อนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นก็คือความจุกระสุนน้อยครับ เพราะว่า หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นั้นออกแบบมาเป็นเวลากว่าร้อยปีแล้ว ดีไซน์ของปืนใช้แมกกาซีนแบบแถวเดี่ยว ความจุกระสุนขนาด จุดสี่ห้า ACP ก็ได้เพียงแค่ เจ็ดถึงแปด นัดเท่านั้นเอง โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับปืนสมัยใหม่เช่นขนาด เก้า มิลลิเมตรทั่วไปที่จุได้ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นัด รวมถึง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แบบดั้งเดิมออกแบบมาให้ใช้กับหัวกระสุนแบบ เอฟ เอ็ม เจ หรือหัวเคลือบทองแดงที่มีทรงกลม เมื่อนำมาใช้กับกระสุนสมัยใหม่อย่างเช่นพวก เจ เอช พี หรือพวกหัวรูบางรุ่นที่หัวกระสุนไม่กลมมนทั้งหมดก็มีโอกาสเกิดอาการติดขัดเพราะทางลาดป้อนกระสุนหรือว่า feed ramp ของปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ดั้งเดิมนั้นแคบและมีมุมค่อนข้างชันครับด้วย pain point นี้ทำให้มีความพยายามที่จะผลิตปืนระบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่บรรจุกระสุนได้มากขึ้นและมีทางลาดป้อนกระสุนยาว อย่างเช่นพวก เอส ที ไอ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ระบบโครง modular และอีกแบบหนึ่งก็คือ Para Ordnance ที่นำโครงปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง มาขยายด้านข้าง และออกแบบแมกกาซีนใหม่ให้เป็นแถวคู่ รวมถึงเพิ่มทางลาดป้อนกระสุนเข้าไปในตัวปืนเพื่อแก้ปัญหาข้อจำกัดเหล่านี้ครับ ซึ่งหลังจากที่ Para Ordnance ถูกเรมิงตันซื้อไป แต่สุดท้ายเรมิงตันประกาศล้มละลาย ปืน Para Ordnance ก็หายไปจากตลาด ส่วน Rock Island Armory บริษัทสหรัฐอเมริกาที่ถูก armscor ของฟิลิปปินส์ซื้อไปยังคงผลิตปืนทรง Para Ordnance ลูกดกอยู่จนถึงปัจจุบัน ในชื่อสายการผลิต หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ สอง ซึ่งเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แบบใช้แมกกาซีนแถวคู่ของ Para Ordnance แต่มีราคาถูกกว่ากันครึ่งหนึ่ง ซึ่งบางคนก็เรียกปืนรุ่นนี้ว่า Poor Man's สองพันสิบเอ็ด หรือว่า สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง สำหรับคนงบจำกัดครับ Rock Island Armory TACT Ultra fs hc คือรุ่นท็อปของ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ สอง โดย TAC ก็คือ Tactical คือมีฟีเจอร์สำหรับการใช้งานทางยุทธวิธี Ultra คือระดับสูงสุดฟีเจอร์การใช้งานครบครันครับ เอฟ เอส คือขนาด Full Size ลำกล้อง ห้า นิ้ว และ เอช ซี คือ High Capacity ความจุสูงลูกดกนั่นเองครับ ตัวปืนใช้กระสุนขนาด จุดสี่ห้า ACP หรือว่า สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ ความจุแมกกาซีน สิบสี่บวกหนึ่ง นัด โครงปืนทำจากเหล็ก สี่หนึ่งสี่ศูนย์ ทั้งกระบอก ชุบผิว Parkerize และมีน้ำหนักปืนพร้อมแมกกาซีนเปล่าอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า กรัม เริ่มจากมองด้านหน้าของปืนก่อนนะครับ สังเกตดูนะครับว่าคางปืนยาวเสมอสไลด์และมีราง Picatinny สำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นไฟฉายหรือว่าเลเซอร์ นอกจากนี้เนื้อคางยังหนามากช่วยเพิ่มน้ำหนักส่วนหน้าของปืนและใช้ guide rod ยาวแบบชิ้นเดียวที่ช่วยถ่วงน้ำหนักและควบคุมการเตะของปืนลดแรง recoil ได้เป็นอย่างดีทำให้ยิงปืนได้นุ่มนวลและคุมปืนได้ง่ายขึ้นครับมองจากปากกระบอกนะครับจะเห็นบูชปากลำกล้องแบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ดั้งเดิมซึ่งช่วยควบคุมการกระดกของลำกล้องและยังถอดประกอบทำความสะอาดได้ง่ายรวมถึงมีความแม่นยำตามมาตรฐาน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แท้ครับสไลด์มีการเซาะร่องสำหรับจับทั้งด้านหน้าและด้านหลังทำให้ดึงสไลด์สะดวกทุกท่าไม่ว่าจะจับแบบไหนก็ถนัดมือ และที่สำคัญคือสปริง recoil ไม่แข็งมากทำให้แม้แต่ผู้ใช้มือเล็กหรือว่าผู้หญิงก็สามารถดึงสไลด์ได้ไม่ยากครับมาดูศูนย์เล็งกันนะครับ ศูนย์หน้าฝังแท่งไฟเบอร์ออปติกสีแดงขนาด สามมิลลิเมตร ช่วยให้เล็งเป้าได้รวดเร็วแม้ในสภาวะแสงน้อย ส่วนศูนย์หลังเป็นทรงต่อสู้และปรับได้แบบ Novak แอล พี เอ Style มีร่องบากรูปตัว U กว้าง สามมิลลิเมตร พร้อมแต้มจุดขาว สอง จุด เพื่อช่วยให้จัดศูนย์ได้เร็ว สามารถปรับได้ละเอียด เหมาะสำหรับการ zero ปืนกับกระสุนหลายชนิดครับไกปืนเจาะโปร่งลดน้ำหนักแบบ Skeletonize นะครับเซาะร่องกันลื่นแนวตั้ง มีดีไซน์ที่สวยงามและลดน้ำหนักการเคลื่อนไหวของไกและมีหมุดหยุดไกตั้งมาเรียบร้อยจากโรงงานครับน้ำหนักไกจากโรงงานอยู่ที่ประมาณ หก ปอนด์ ซึ่งถือว่าค่อนข้างคมสำหรับปืนระดับนี้ ไก Single Action มีระยะไกสั้นกระชับครับประมาณ สามมิลลิเมตร และระยะ reset สามมิลลิเมตรเช่นกัน ทำให้เหนี่ยวไกต่อเนื่องได้รวดเร็วเหมาะสำหรับทั้งการยิงละเอียดและการยิงต่อเนื่อง ระบบความปลอดภัยของปืนรุ่นนี้เป็นแบบซีรีส์ เจ็ดสิบ ตามมาตรฐานปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ มีร่อง half cock ป้องกันนกสับตกโดยไม่ตั้งใจ และที่สำคัญคือมีคันห้ามไกทั้งสองข้างสำหรับผู้ที่ถนัดซ้ายและขวาส่วนนกสับเจาะโปร่งแบบ Skeletonize เช่นกันครับ ลดมวลน้ำหนักเพื่อให้ทำงานได้รวดเร็วครับ ซึ่งเป็นออปชันของปืนแต่งประเภทแข่งขันที่แถมมาให้ในปืนกระบอกนี้เลยครับ ที่หลังด้ามนะครับ มีหลังอ่อน beaver tail แบบสันหนา หางหลังอ่อนยกสูง ช่วยป้องกันไม่ให้นกสับกระแทกมือผู้ยิงครับ และสันหนาของหลังอ่อนจะช่วยให้มั่นใจได้ว่าเมื่อกำด้ามปืนทุกครั้งหลังอ่อนจะทำงานเสมอและอยู่ในจังหวะพร้อมใช้งานครับตรงด้ามปืนค่อนข้างอวบครับ เพราะว่าเป็นการนำเอาโครง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง มาขยายด้านข้างเพื่อเพิ่มความจุแมกกาซีนเป็นแบบแถวคู่ แต่ก็ยังคงมีประกับด้ามและองศาจับเหมือนกับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ดั้งเดิมนะครับ ให้ความรู้สึกในการ grip ปืนค่อนข้างอวบ อาจจะเหมาะสำหรับคนมือค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าคนมือเล็กก็สามารถใช้งานได้ครับ หน้าด้ามแกะ checker กันลื่นแนวตั้งนะครับ ส่วนด้านหลังมี checker สี่เหลี่ยมละเอียด ส่วนประกับด้ามทำจากวัสดุ จี เท็น ซึ่งมีความทนทานสูง มี checker ช่วยเพิ่มการเกาะยึดทุกสภาพผิวไม่ว่าจะแห้งหรือเปียก ทำให้ grip ปืนได้แน่นกระชับ แม้ว่ามือเหงื่อออกหรือว่าเปียกก็ยังคงให้การเกาะยึดที่ดีครับ ปลายด้ามมีบ่อแมกกาซีนขนาดใหญ่นะครับ ช่วยให้การบรรจุแมกกาซีนทำได้ง่าย รวดเร็วและถูกต้อง โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องเปลี่ยนแม็กอย่างรวดเร็วครับ ส่วนปุ่มปลดแมกกาซีนขนาดมาตรฐาน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง กดใช้งานได้สะดวกไม่มีปัญหาครับ แมกกาซีนจะเป็นเหล็กรมดำนะครับ ผลิตโดยบริษัทเมกาของประเทศอิตาลีครับ ด้านหลังแมกกาซีนจะมีรูให้มองเห็นจำนวนกระสุนนะครับ และมีความจุ สิบสี่ นัดครับ การถอดปืนครับ เริ่มจากปลดแมกกาซีน ตรวจสอบรังเพลิงให้แน่ใจว่าไม่มีกระสุน กดหลอดครอบสปริงและหมุน bush ตามเข็มนาฬิกา ถอดหลอดครอบสปริง ดึงสไลด์ถอยหลัง และถอดกันค้างสไลด์ ถอดชุดสไลด์ออกทางด้านหน้าครับ ถอดชุดสปริง guide rod หมุน bush ทวนเข็มนาฬิกาและถอดลำกล้องครับ มาดูชิ้นส่วนต่างๆกันบ้างนะครับ เริ่มจากสไลด์ครับ หงายดูจะเห็นว่าไม่มีสมอกั้นเข็มแทงชนวนนะครับ เป็นแบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Series เจ็ดสิบ ครับ ผิวงานเรียบร้อยดี ในส่วนของลำกล้องนะครับ มีทางลาดป้อนกระสุนและปัดเงามาเป็นอย่างดี เพื่อการป้อนลูกกระสุนเข้ารังเพลิงที่มีประสิทธิภาพ ลดโอกาสติดขัด โดยเฉพาะกับกระสุนประเภทหัวรูแบบ เจ เอช พี ครับ และสังเกตที่ฐานใต้รังเพลิงนะครับ จะมีทรงโค้งแบบ para ramp นะครับ ซึ่งต่างจาก knurling ramp ที่เป็นแบบตรง ข้อดีของ para ramp ก็คือทรงโค้งของ para ramp นี้จะช่วยกระจายแรงกระแทกที่ฐานลำกล้องถอยมาชนโครงปืนได้ดีกว่า ลดโอกาสการกระแทกจนผิดรูปหรือเสียหายของฐานทางลาดป้อนกระสุนในระยะยาวครับ สังเกตดูเนื้อของคางปืนนะครับ หนาและมีน้ำหนักมาก นี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้ปืนมี recoil น้อย เพราะว่าเพิ่มน้ำหนักที่บริเวณปลายปากกระบอก ทำให้ปากกระบอกไม่เชิดมากเวลายิงปืนออกไปครับ guide rod แบบชิ้นเดียวนะครับ มีข้อดีคือช่วยให้สปริง recoil ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพไม่บิดงอ ทำให้มี recoil ที่นุ่มนวลและสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังเพิ่มน้ำหนักด้านหน้าช่วยทำให้ปากกระบอกนิ่งขึ้น ข้อเสียอย่างเดียวคือการถอดประกอบอาจจะยุ่งยากกว่าแบบสั้นนิดหน่อยครับ Unbox นะครับ ปืนมาในกล่องพลาสติกแข็งบุฟองน้ำตัดเข้ารูปเป็นตัวปืนครับ ใบ คิว ซี ตรวจสอบคุณภาพปืนของโรงงานพร้อมปลอกกระสุนที่ยิงจากปืนกระบอกนี้ครับ คู่มือการใช้งานครับ ปืน tac Ultra หนึ่ง กระบอกครับ และแถมแมกกาซีน สอง อันครับ tac Ultra กระบอกนี้กับการแข่งขันครับ สามารถลงแข่งได้ใน ไอ พี เอส ซี Division Standard เพราะว่าลงกล่อง ไอ พี เอส ซี Standard Box ได้นะครับ ส่วน ไอ ดี พี เอ แม้ว่าสามารถลงกล่อง ไอ ดี พี เอ ซี ดี พี ได้ แต่เนื่องจากน้ำหนักปืนพร้อมแมกกาซีนเปล่าอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า กรัม เกินข้อบังคับที่กำหนดไว้ที่ สี่สิบสาม ออนซ์ หรือว่า หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า กรัม ทำให้ไม่สามารถลงแข่งได้ครับ ในการทดลองยิงครับ แม้ว่าใช้กระสุนขนาด จุดสี่ห้า ACP ที่มี recoil มากกว่า เก้า มิลลิเมตรพอสมควร แต่กับปืน tac Ultra กระบอกนี้ที่มีน้ำหนักปืนพร้อมแมกกาซีนเปล่าถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า กรัม ไม่รวมกระสุน ก็ทำให้ recoil ของปืนนุ่มนวลมากครับ ไกปืน Single Action แบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ช่วยให้คุมการลั่นไกได้ดี และเมื่อลองยิงเร็วๆดูนะครับ พบว่าน้ำหนักที่ปลายปากกระบอกช่วยดึงให้แนวศูนย์ปืนกลับมาใกล้แนวเล็งและไม่กระดกมาก ทำให้ยิงต่อเนื่องได้ดีและรวดเร็วครับ ด้ามปืนค่อนข้างอวบอาจจะเหมาะกับผู้ที่มือขนาดใหญ่สักหน่อย แต่ถือว่าโดยรวมแล้ว Rock Island Armory tac Ultra fs hc ขนาด จุดสี่ห้า ACP กระบอกนี้ ใช้กระสุนที่มีอำนาจหยุดยั้งสูง ลูกดก ระบบการทำงานเชื่อถือได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเหมาะมากสำหรับการใช้งานป้องกันชีวิตและทรัพย์สินหรือว่าเฝ้าบ้านครับ ขอขอบคุณสิงห์ทองไฟอาร์มส์ผู้ส่งทดสอบ บริษัทไทยอาร์มส์ บริษัทบูเลตมาสเตอร์ สนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และสนามยิงปืนภูมิไพลิน และอ่านบททดสอบ Rock Island Armory หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ สอง tac Ultra fs hc ขนาด จุดสี่ห้า ACP อย่างละเอียดโดย ดรพนิสวนชำนาญเวชได้ใน นิตยสารอาวุธปืนฉบับ หกศูนย์หก เมษายน หกแปด และสั่งนิตยสารได้ที่ช่องทางเหล่านี้ครับ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องรีวิวของผมไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวปืนดีๆที่น่าสนใจครับ